นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Dopamine Nation Finding Balance in the Age of Indulgence ของ Anna Lembke เหตุผลที่ผมหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพียงเพราะว่าชื่อหนังสือเลยแล้วผมก็เห็นรีวิวแน่นอนมีทั้งรีวิวที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเล็งเห็นมากที่สุดนั่นก็คือชีวิตเราทุกๆคนนั้นกำลังหลงทางกันอยู่หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ผมถามอยู่ทุกวันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความเป็นจริงอยู่ข้อหนึ่งว่าชีวิตเรานั้นกำลังมีความสุขอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆไหมหรือเรากำลังตามล่าหรือตามหาความสุขกันอยู่ให้ควักเลยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเรานั้นกำลังต้องการโดพามีนหรือที่เรียกว่าสารสื่อประสาทที่มันก่อให้เกิดความสุขความสบายใจกันมากจนเกินพอดีกันไหมไม่ว่าคุณอยู่จุดไหนหรือว่าคุณกำลังจะเดินมายังแห่งหนใดขอให้คุณระลึกรู้อยู่เสมอว่าความสุขนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยความสุขนั้นอยู่กับตัวเราและเราจะต้องพบเจอมันเท่านั้นรวมถึงสร้างมันขึ้นมาเองอย่าพยายามปลุกเร้าอารมณ์รวมไปถึงแสวงหาสิ่งต่างๆที่มันอยู่นอกตัวเราจนมากเกินพอดีหนังสือเล่มนี้จะมาช่วยให้เราทุกๆคนเรียนรู้ว่ายุคสมัยที่เราต้องการความสุขกันอย่างยิ่งยวดเนี่ยมันมีอยู่จริงๆไหมและมันจะส่งผลเสียรวมถึงผลดีอะไรกันบ้างไม่ว่าคุณจะมีคำถามไม่ว่าใครจะมีคำตอบมากน้อยเพียงใดหนังสือเล่มนี้อย่างน้อยก็จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งทำให้เรารับรู้ว่าเรากำลังเสพติดโดพามีนกันมากที่สุดในยุคยุคหนึ่งซึ่งเราต้องหยุดยั้งและปราบปรามในสิ่งที่มันควรจะเป็นให้มากที่สุดผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อความสุขเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและเราก็กำลังอยู่ในยุคสมัยที่กำลังค้นหาแต่ความสุขทั้งวันทั้งคืนผมชอบใช้คำว่าคำถามเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันเป็นประโยคคำถามต่อให้มันเป็นประโยคคำตอบก็ตามผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งนั้นเราจะได้อะไรมากกว่าที่มันเป็นเพียงแค่ประโยคบอกเล่าธรรมดาไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มไหนหรือไม่ว่าคุณจะมีความสุขสักเพียงใดคุณควรจะตั้งคำถามว่าสิ่งที่คุณได้รับจากหนังสือเล่มนี้คืออะไรถึงแม้ความสุขของคุณรวมไปถึงสิ่งที่คุณได้รับจากสิ่งที่เป็นคำถามจากหนังสือเรื่องเรื่องนั้นมันก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆหรือเปล่าว่าคุณสามารถนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดในณช่วงเวลาหนึ่งผมเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตต้องการเหตุผลเดียวกันนั่นก็คือการเอาตัวรอดและการมีชีวิตอยู่และการมีชีวิตอยู่นั้นเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมถ้าเราไม่มีความสุขการขาดความสุขนั้นเป็นเหมือนการขาดสารสารหนึ่งในร่างกายมันทำให้เราโหยหาอยากได้ใครมีรวมไปถึงเราต้องการแสวงหามันทั้งวี่ทั้งวัน การที่เราเป็นทาสอารมณ์และการที่เราเป็นทาสสิ่งเสพติดสิ่งหนึ่งถึงแม้มันจะไม่ใช่สารเสพติดต่างๆที่มันเป็นของจริงแต่เราเสพติดอารมณ์เราเสพติดสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันคละคลุ้งและมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าคลายกังวลจากสิ่งที่มันเป็นไปณวันนี้เท่านั้นนั่นหรือเปล่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ส่งผลให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้จริง เมื่อเราหาความสุขกันมากเกินไปมันทำให้เราไม่มีเวลานอนมันทำให้เราไม่มีเวลาทบทวนตัวเองและมันทำให้เราขาดหายช่วงเวลาสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือการเจริญปัญญาต่อเนื่องไปเรื่อยๆสารสื่อประสาทที่เรียกว่าโดพามีนเป็นส่วนประกอบหลักในการทำให้ร่างกายมีความสุขเบาและสบายเมื่อได้หลั่งสารนี้แน่นอนว่าเราทุกคนหนักอึ้งจากภาระหน้าที่และความรับผิดชอบต่างๆในชีวิตประจำวันบางคนมีงานบางคนมีสามีภรรยาและบางคนก็มีลูกโดยซ้ำไป เราทุกคนต่างมีภาระความรับผิดชอบและภาระหน้าที่ที่พึงกระทำในทุกๆวันเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงข้อนี้ไปได้เลยเราทำได้แค่เพียงยอมรับสิ่งที่เราเป็นไป บางครั้งเราคิดว่าการมีแฟนมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้เรามีภาระมากขึ้นก็ได้เหมือนกันกับการที่เรามีเงินมากมายมีผู้คนมากมายสังคมกำลังหล่อหลอมความเชื่อของเราและกำลังเชฟความคิดเราว่าการมีเงินเยอะๆนั้นดีที่สุดแต่ความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่เมื่อเราตั้งเป้าแค่เงินเมื่อเราตั้งเป้าแค่ เค พี ไอ หรือว่า โอ เค อาร์ อะไรก็ตามแต่ที่มันส่งเสริมให้ชีวิตของเราดีขึ้นสิ่งนั้นจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ดีเลยเพราะว่านอกจากการที่เราวัดเกณฑ์เป็นแค่เครื่องมือทางธุรกิจเราจะไม่สามารถชี้วัดได้เลยว่าอารมณ์จิตใจและความรู้สึกของเราในแต่ละวันเป็นอย่างไรนี่ยังเป็นเหตุผลว่าเราควรจะเรียนรู้ในเรื่องของความสุขและสารสื่อประสาทในสมองให้มากที่สุดว่ามันกำลังทำหน้าที่ที่เป็นปกติจริงๆหรือเปล่าหรือเรากำลังขาดหายรวมถึงเรียกร้องมันมากจนเกินพอดีแล้วการได้รับข้อความการโพสต์ข้อความรวมไปถึงคอมเมนต์ต่างๆในสื่อโซเชียลก็ล้วนนำมาซึ่งเป็นการสร้างความสุขได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในณโมเมนต์ไหนคุณเคยรอข้อความจากคนคนหนึ่งที่คุณรักคุณเคยรอข้อความจากเจ้านายของคุณที่กำลังป้อนงานให้คุณคุณมีความรู้สึกกังวลคุณมีความรู้สึกมีความสุขไม่ว่าคุณจะมีความรู้สึกอะไรนั่นคือสารโดพามีนเช่นเดียวกันรวมถึงเซ็กส์ยาเสพติดและการกินอาหารอร่อยๆในสิ่งที่ร่างกายเกินกว่าที่จะรับไหวทุกอย่างนั้นเป็นการเสพติดทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆแล้วร่างกายเราหลั่งสารหลายอย่างและร่างกายเราไม่สามารถผลิตสารโดพามีนขึ้นมาเองได้เราจึงมีความปรารถนาอย่างยิ่งในการที่เราจะให้มันสร้างสารโดพามีนในร่างกายของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราคาดหวังสิ่งที่เราไม่มีเราก็จึงต้องการเรียกร้องที่จะได้รับมันมา หน้าที่ของผมก็คือพยายามเสาะแสวงหาความจริงว่าร่างกายของเราทุกๆคนนั้นสามารถสร้างสารอะไรขึ้นมาเองได้บ้าง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างสารเองไม่ได้เรามีสารใดที่ทดแทนสารสารนี้ได้บ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มาย้ำเตือนเหมือนกันว่าเรากำลังขาดความสุข เรากำลังโหยหาในสิ่งที่เรียกว่าการเสพติดความสุขกันมาก บางคนเสพติดเซ็กส์ บางคนใช้ยาเสพติดเพื่อจะมาบรรเทาอาการทุกข์ของตัวเอง จริงแล้วเกิดสมมติเรามองถึงยุคสมัยในสิ่งที่เรากำลังเสพติดโซเชียล ในการที่เราต้องการคอมเมนต์ เป็นนักเลงคีย์บอร์ด รวมไปถึงเราต้องการที่จะติดตามข่าวสาร เรากลัวการเป็น โฟโม หรือ Fear of Missing Out สิ่งใดสิ่งหนึ่งไป มันกลายว่าเราเป็นคนโง่ เป็นคนตามคนไม่ทัน สิ่งเหล่านี้มันก็จะเน้นย้ำว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนบอบบางคนหนึ่ง แล้วเป็นคนที่ต้องการความสุขตลอดเวลา เราต้องการการยอมรับ เราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปหมดเลย ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เลวร้าย รวมไปถึงการสร้างความสุขนี้มันอาจจะไม่ทำให้ส่งผลดีในระยะยาวเลยด้วยซ้ำ หากว่าการเสพติดก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของทุกๆเหตุการณ์ แต่กระนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้ลดความสุขที่เราได้รับบ้าง มันคือหน้าที่ที่พึงกระทำ ต่อจากนี้ไปนั่นก็คือเมื่อเราพีคความสุขขึ้นไป โดพามีนนั้นอยู่ทั่วไปในเหตุการณ์ต่างๆ เรายาปาร์ตี้ ความรัก ความสุข ความสัมพันธ์ ที่มันเนื่องด้วยการเติมเต็ม หลั่งสารโดพามีนทั้งหมดทั้งสิ้น หลังจากนี้เราก็จะลดหน้าที่ของเราลงนั่นคือการสาะแสวงหาการเสพติด เรารู้ว่านี่คือความสุข เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราคลายทุกข์ได้ การลดสารโดพามีนนั้นก็คือการพยายามเอาตัวเองหลีกเว้นจากสิ่งสิ่งหนึ่ง เรียนรู้จักมัน เข้าใจมันและยอมรับว่าความสุขนี้มันไม่ได้เป็นของยั่งยืนในสิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้เลย แต่มันกลับกลายเป็นของชั่วคราว เป็นสิ่งที่ทำให้เราหลงติดและยึดมั่นกับมันว่ามันคือสารที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกับการที่เราหาความสุขที่เราไม่รู้ตัว เราก็เลยหลงคิดไปว่านี่ความสุขจริงๆเท่านั้นเอง เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นั้นมันเข้ามาแล้วผ่านไป และมันก็เป็นสิ่งนั้นอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถดึงรั้งสิ่งใดไว้ได้เลย รวมถึงตัวของเราเอง เมื่อเราเข้าใจความจริงตระหนักถึงความจริง วันหนึ่งเราก็จะลดสารโดพามีนลง ด้วยการที่เราไม่เรียกร้อง ไขว่คว้าไล่ล่า และตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขจนเกินพอดี หลังจากนั้นเราก็จะมีความสุขโดยอัตภาพ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งสารโดพามีนอีกต่อไป การว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะมาช่วยเรามากขึ้นว่าให้เราลดในสิ่งที่เรากระทำอยู่ในทุกๆวัน ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่สุด แต่ในที่สุดมันก็สร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่ดีขึ้น นั่นคือการลดปริมาณของการไล่ล่าความสุขนั่นเอง สุดท้ายนี้ ทางนี้การรับรางวัลจึงเป็นแค่สมองได้รับรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราได้ทำลงไป แล้วเราก็ได้รับสิ่งสิ่งนั้น แต่บางทีมันไม่จำเป็นต้องได้รับรางวัลกับทุกสิ่งไป นี่คือข้อความหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่คิดว่าการที่เราทำสิ่งหนึ่งแล้วเราได้รับ reward หรือว่าการได้รับรางวัลเนี่ยสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป แน่นอนว่ารางวัลนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างแล้วแต่บริบทว่าเรากำลังอยู่ตรงจุดไหนถ้าเราอยู่จุดที่เราต้องการรางวัลเป็นรูปธรรมแน่นอนรางวัลนี้จะเป็นของชั่วคราวแต่ถ้าเราต้องการรับรางวัลในสิ่งที่เป็นนามธรรมผมเชื่อรางวัลนี้มันจะติดตราตรึงใจมากกว่าและมันก็เป็นรางวัลที่ทำให้เราสามารถจะต่อยอดและพัฒนาในอารมณ์นี้ต่อไปได้เรื่อยๆยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราคาดหวังในการพัฒนาชีวิตเรารู้อยู่แล้วว่าการพัฒนาชีวิตมันมีทักษะประสบการณ์ร่วมด้วยสิ่งนี้มันก็จะนำมาปรับใช้กับชีวิตในระยะยาวได้แต่ถ้าเกิดสมมติเราต้องการรับรางวัลแค่ต้องการความสุขต้องการดื่มเหล้าต้องการเซ็กรวมไปถึงต้องการเสพยาเสพติดสิ่งนี้เราได้รับเลยทันทีนี่คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมแต่ความสุขนี้จะไม่ยืนยาวรวมไปถึงความสุขนี้มันก็จะส่งผลเสียมากกว่าผลดีแม้ในระยะยาวแล้วเราอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถทำนายได้เลยว่าชีวิตของเราจะจบลงแบบใดเพราะเหตุที่เราเริ่มเราไม่เข้าใจความเป็นจริงเราเรียนรู้ว่าเราทำสิ่งนี้เราได้รับรางวัลสิ่งนั้นแล้วเราก็ได้ล่าแต่สิ่งสิ่งนั้นเพราะเราเชื่อว่าสิ่งนั้นจะส่งผลทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแน่นอนทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการเข้าอกเข้าใจ ในการนั่งไปในใจของตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจริงๆเมื่อเราตกผลึกแล้วเราจะเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วความสุขนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัวมันอยู่กับเราตั้งแต่แรกและเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ